เดี๋ยววันนี้เราจะมาบันทึกการเดินทางนะครับไปด้วยกันที่จังหวัด กาญจนบุรีกับ
น้ำตกเอราวัณ เดินมาให้สุดเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกจากขนส่งของกาญจนบุรีนะครับโดยการนั่งรถบัสนะครับไปประมาณชั่วโมงกว่าๆมาประมาณนี้
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางน้ำตกเอราวัณกันครับ ก็คนละ50 บาทครับ
เจอกันที่น้ำตกเอราวัณ ตอนนี้เราถึงกันที่น้ำตกเอราวัณกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอถอดแมสนะก็ซื้อตั๋วเข้ามานี้จะเป็นตั๋วที่เขาแบบว่าเป็นตู้เขาจะเป็นตู้มาให้แล้วให้เราหยอดแบงค์ร้อยไปคนละ100ค่าเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ง่ายๆ เมื่อกี้ก็ได้คุยครับกับพี่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเปิดให้เล่นได้แล้วนะครับสามารถเดินเข้ามาได้เลยทั้งหมด7ชั้นเดินขึ้นไปถึงชั้น7ได้เลยแต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยลงเล่นได้แค่ชั้น1ชั้น2ชั้น3โดยเขาจะแบ่งเป็นรอบในการเล่นรอบนึงคือรอบละ20นาทีเขาจะมีเจ้าหน้าที่แต่ละชั้นให้เราลงทะเบียนในการแบบเข้าไปเล่นทีละรอบทีละรอบอะไรอย่างเงี้ยครับไปเดี๋ยวเราเดินไปที่น้ำตกกันเลยดีกว่า go ทุกคนถึงแล้วนี่คือน้ำตกชั้นแรกนะครับนี่คือน้ำตกชั้นไหลคืนลังนะครับเป็นชั้นที่1นะครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปที่ชั้นที่2นะครับ ไป เราถึงชั้นที่2แล้วชั้นที่2ก็จะอยู่ใกล้กับชั้นที่1เลยชื่อว่าวังมัจฉานี่เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆกันดีกว่าไป ก็มันเป็นทางแยกครับระหว่างชั้น3กับชั้น4นะครับก็ เราขอเลือกไปชั้นที่4ก่อนดีกว่าละกันขึ้นไปชั้นบนก่อนจะได้ เห็นเต็มๆเหนื่อยทีเดียวนะครับส่วนชั้น3เดี๋ยวต้องแวะมาตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เราค่อย กลับมา ละกันนะ เดินมาให้สุดเลยครับ นี่เรา กำลังขึ้นไปชั้น4ครับดูดิ มันชันมากเหมือนกันนะ เจอกันครับชั้น4เราถึงชั้นที่4เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชื่อว่าอะไรนะ อกนางผีเสื้อครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อชั้นที่5กันครับ go เรามาถึงชั้นที่ 5 แล้ว หลังจากที่เดินงงๆว่าแบบใช่ไม่ใช่นะครับ ก็มาเจอแล้วครับ น้ำตกจ้าเนี่ย สวยครับ ก็พอขึ้นมาแล้วเห็นว่ามันก็สวยใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับน้ำตก ก็เลยแบบ โอเค ไปชั้นที่ 6เรา มาถึง ชั้นที่ 6 แล้วครับ ตอนนี้ ก็ ชื่อว่า ดง พฤกษานะครับ นี่คือทางไปชั้น 7เหรอ สุด สุดจริงๆ ทางอันตรายมากเลยนะ เพราะว่า โครงข้างล่างครับ เป็น ไม้ไผ่อะครับ ลาดปูนมาอีกทีหนึ่งอะครับ แล้วก็ทางชันมาก อันนี้ปลอดภัย หรืออันนี้ปลอดภัย ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอัน finish mission นะครับ กับภารกิจ ผู้พิชิตน้ำตกเอราวัณ 7 ชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานเนี้ยสักเท่าไรจะสักเท่าไรก็อยากรู้
เดินกันมาอย่างแบบงงๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ ชั่วโมงได้ครับ ก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ จากชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 มาจนถึงชั้น 7 นะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับน้ำตกเอราวัณนะครับ เดี๋ยวไว้ทริปหน้า ไปบันทึกที่เที่ยวที่ไหนเรามาบันทึกไปด้วยกันนะครับ ใครดูถึงนี้เราก็อย่าลืมมา กดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ